สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้กะสิพามากินอันทูน่าเนาะจ้ะเนาะ ทูน่ากระป๋องจ้ะ กะสิพาเบิ่ง นี่เฮ็ดไว้ตั้งแต่มื้อเช้านี่จ้ะ หน้าตาก็สิเป็นซี้เนาะ ใส่อิหยังล่ะ เห็ด ใส่เห็ดแล้วก็ใส่ไก่เนาะจ้ะ เพราะว่ามีไก่เหลืออยู่เนาะ มีไก่เหลืออยู่ขาหนึ่ง ก็เลยเอามาตำใส่กันเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็สิมากินกับข้าวเหนียวจ้ะ เหลือหลาย ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ มีบักแรดิชกับผักเนาะจ้ะ จำชื่อบ่ได้ จำชื่อบ่ได้อีกแล้วจ้ะ ถั่ว ผักกาดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เซเลอรี่จ้ะ อันไทยก็น่าสิเอิ้นคือกันเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็สิมีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็สิแฉะแหน่ เพราะว่าหุงเอาเนาะจ้ะ ไปกินกันเลยเนาะ โดนๆเทื่อกินจ้ะ เพิ่งกินเทื่อแรกดอก เพิ่งเฮ็ดกินเทื่อแรก จักว่าสิเป็นรสชาติจั่งใดดอกจ้ะ ลองกินไปก่อน ทางนี้บ่มี คือหยังล่ะ บ่ได้ซื้อปลามาเนาะจ้ะ แต่ว่าพอดีว่าอยู่บ้านมีปลาทูน่ากระป๋องเนาะจ้ะ ก็เลยเอาลองมาเฮ็ดเบิ่งเนาะ อันนี้ก็รสชาติไข่ อันหอมบ้านเฮาจ้ะ ผัก โอ้ย ข้าวติดมือ <laughs> ข้าวแฉะค่ะ เนาะ นี่ก็นั่งอยู่ในห้องแล้วจ้ะเนาะ ข้างหลังก็สิหกๆแหน่มืดๆแหน่เด้อ มาเด้อจ้ะมากินนำกัน อันนี้ใส่พริกผงเด้อจ้ะบ่ได้ใส่พริกสดเนาะ ตัวเอาคำใหญ่ๆก่อน ลองกินให้เบิ่ง กรอบค่ะ ข้าวเหนียวก็หุงเอาในนี้ ข้าวเหนียวก็เอาหุงไว้ในนี้นะจ๊ะเนาะ กินข้าวหลาย เว้าก็รัว <laughs> อันนี้ก็บ่ต่างหยังกับเนื้อปลาบ้านเฮาเลยนะจ๊ะ ใส่แค่ปลาแดกน้ำปลาร้าเนาะจ๊ะ ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่ผงชูรส ใส่อันพริกผง ส่ำนั้นล่ะจ้ะ แซ่บเสย เฮ็ดกินเทื่อแรกนำนะ บ่คิดว่าเจ้าของเฮ็ดแซ่บปานนี้ ตกใจกัน ใส่อีกก่อนเด้อจ้ะ แซ่บ ใส่หมดโลด บ่มีหมู่กินก็มานั่งเฮ็ดคลิปเล่นกินผู้เดียวจ้ะ เบิ่งตัวนี้เบิ่ง พุ้นน่ะ เห็นบ่ ถ้าใส่สองมือมันสิบังหน้านะจ๊ะเนาะ พื้นที่หน่อย มาเด้อ มากินนำกันจ้ะ ตอนนี้เวลาอยู่อังกฤษก็ประมาณบ่าย 1นะจ๊ะเนาะ อยู่ไทยก็น่าสิประมาณ ทุ่มหนึ่งนะจ๊ะ หุงเอานี่นี่เนาะจ๊ะเนาะ อ๋อ ลิ้นรวยอะ อ้าว ต่อยบ่ได้ กระเทียมคือเม็ดใหญ่แท้ ก็ได้คำน้อยแท้ ใส่มือ อันนี้มันก็รสชาติจืดๆมาจ้ะแต่ว่าเวลากิน นำข้าวกินนำลาบอิหยังซี้แหมมันแซ่บแหมจ้ะ แต่ว่าเวลาเรากินเล่นๆมันก็บ่มีรสชาติมีหยังดอก แต่บ่รู้ว่าเป็นหยังเวลายามกินข้าวกินจั่งซี้ แซ่บแซ่บจ้ะ อันนี้ก็ผักอีก จะกินจั่งซี้ให้เบิ่งเด้อจ้ะ ตุ๋ยอันนี้ ตุ๋ยเสร็จแล้วไปตุ๋ย ตุ๋ยกับผักโอ๊ยหล่น จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ แซ่บค่ะ วิดีโอนี้ก็สิบ่มีสาระอีกแล้วค่ะมากินข้าวซื่อๆเด้อ มีความภูมิใจในเจ้าของค่ะว่า เฮ็ดป่นปลาครั้งแรกในชีวิตเนาะจ้ะ มันแซ่บเนาะ เจ้าของแซ่บดอกวะ ผัก บ่รู้เป็นหยังค่ะเวลากินข้าวเหนียวสิแก้มตุ้ยตลอดเลย <laughs> แซ่บ กรอบค่ะโอ้ยเสียงหายกรอบค่ะ ช่วงนี้กินแต่เค้กเนาะจ้ะเนาะ อันแฟนมันบอกให้ กินผักนำเพิ่นว่า อ้วนขึ้นเพิ่นว่าแก้มออก บังคับให้กินผักจ้ะ ห้ามกินเค้กเพราะว่า <laughs> มือเปื้อน โอ้ยน่ะ หลุดเสย คำยังไงกัน <coughs> หิวแฮงค่ะบ่ฮู้สิเว้าอิหยังเนาะ หิวข้าว มาเทื่อใดก็หิวข้าวหิวแต่ข้าว ยามเวลาไปเฮ็ดงานซี้เนาะจ้ะ มันสิบ่ค่อยมีเวลากินข้าวเนาะ เพราะว่าเขาบ่ได้เฮ็ดงานคือบ้านเรานะจ๊ะบ้านเราสิเฮ็ดงานแบบว่า กินกัน <laughs> ทางบ้านเราเนาะจ้ะสิเฮ็ดงานแบบว่า เฮ็ดเช้าแล้วก็เที่ยงสิพักเบรกเนาะแต่ว่าอยู่อังกฤษนี่ เขาบ่ได้พักเนาะจ้ะ เขาสิเฮ็ดงานไปเขาสิรู้เวลาเขาเองว่าถ้าเขาเมื่อยสิเขาสิให้เวลา5 นาทีออกไป เฮ็ดหยังให้แล้วจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ แต่สิบ่คือบ้านเราว่า สิ เฮ็ดงานไปแป๊บหนึ่งอ้าวถึงเวลากินข้าวเบรกไปกินข้าวจั่งซี้บ่แม่นเนาะ มันต่างกันเนาะจ้ะเนาะ เลยเวลาไปเฮ็ดงานสิก็เลยบ่ค่อยมีเวลากินข้าว โอ้ยน่ะสิสะอึกเสย เอ้าคำสุดท้ายเอ้า